สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องทุกๆคนด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาพบกับแอดหลองนะครับเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางนะครับหวยหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับผมงวดประจำวันที่สิบแปดนะครับเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมเป็นวันพุธนะครับส่วนแนวทางวันจันทร์กับวันอังคารนะครับผมต้องขอโทษขออภัยนะครับที่ไม่ได้ลงให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับพี่ๆไม่ค่อยมีเวลาก็ต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับก็มีพี่ๆ เอฟ ซี เนาะทักไลน์มาบอกว่าลงแนวทางหวยหุ้นนิเคอิให้หน่อยนะครับเนาะก็วันนี้แอดก็มีเวลานะครับก็เอาแนวทางมานำเสนอให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับผมก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนทุกๆครั้งนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากสูตรคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชื่นชอบแนวทางนะครับค่อยตามนะครับแนวทางไม่ถูกใจนะครับไม่ต้องตามนะครับพี่ๆให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมแนวทางมีหลุดมีเข้านะครับ สำหรับนะครับผม ในรอบเช้าของวันนี้นะครับวันที่สิบแปดนะครับรอบเช้าผมให้เด่นไปที่นะครับ ผมให้เด่นไปที่ สองแล้วก็เก้านะครับผม สายวิ่งสายลูดนะครับสายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่เก้านะครับ ให้ไปที่เก้านะครับเด่นสองก็จะมีนะครับ สอง สาม สอง ห้า สอง หก สอง แปดนะครับ แล้วก็ เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า แล้วก็เก้า เจ็ดนะครับผมในรอบเช้านะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนที่จะเน้นให้นะครับ ในรอบเช้านะครับผมที่ผมจะเน้นให้ ผมให้ไปที่เก้า ห้านะครับ เก้า สองนะครับผม สอง หก สอง สามนะครับผมก็สี่คู่นะครับที่ผมเน้นให้นะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับผม หลักร้อยนะครับผม หลักร้อยผมให้ไปที่เลขหกนะครับก็จะเป็นนะครับผม หก สอง สามนะครับ หก เก้า ห้านะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในรอบเช้านะครับ ส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับพี่ๆแนวทางในรอบบ่ายนะครับตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นที่ผมให้ไปนะครับก็จะเป็นนะครับผมศูนย์แล้วก็หนึ่งนะครับผม สายวิ่งรูดนะครับสายวิ่งรูดผมให้ไปที่ อืมต้องขอโทษด้วยนะครับพี่ๆเนาะเด่นสามนะครับพี่ๆเด่นสามนะครับ เด่นศูนย์เด่นสามนะครับเด่นศูนย์เด่นสามนะครับวิ่งรูดที่ สามนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับเมื่อกี้ผมคิดผิดนะครับเนาะคิดผิดนะครับเด่นศูนย์กับเด่นสามนะครับเด่นศูนย์นะครับก็จะมีนะครับผม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ สาม สอง สาม แปด แล้วก็สาม เก้านะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนสามตัวนะครับพี่ๆสามตัวนะครับ สามตัวนี้ผมให้ไป ผมให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับพี่ๆเนาะผมให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับ หนึ่งก็จะมีนะครับสำหรับเลขสามตัวนะครับ หนึ่งก็จะมี หนึ่งนะครับ ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม แปดนะครับนี่เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับส่วนที่จะเน้นให้นะครับ ส่วนที่ผมจะเน้นให้หลักๆก็จะมี ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า แล้วก็สาม สองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอินะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับผมสำหรับใครรับชมแนวทางหวยหุ้นนิเคอิแล้วนะครับก็อย่าลืมไปรับชมแนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามนะครับหรือว่าแนวทางหวยรัฐบาลลาวด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ